พาเพื่อนๆมาหลังบ้าน มาทำอะไรล่ะ หลังบ้าน พามาดู มาดูอะไร ยังไม่บอก พามาดูตัวนี้ กี่ปีล่ะ ตัวนี้ ลองเดาดูสิ มันคืออะไร ก็มันคือไผ่แหละ ไผ่อะไร บางคนรู้จัก บางคนไม่รู้จัก สูงนะนี่ สวย สามปี พาเพื่อนๆมาดูไผ่ซางมน อุ้ย มดแดงกัด ซางมนสามปี ลิบลิ่วเลย วันเวลาไม่เคยคอยใคร ไวเหมือนโกหก ลิบลิ่ว ไผ่ซางมน ไผ่ดังเขา มีหน่อเดียว ความสำเร็จมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วจะสำเร็จ ไม่ใช่เลย นี่ปลูกแล้วก็มีเพื่อนร่วมโลกมาแคะแครนจนหมด เสร็จแล้วก็ตัดพวกน้ำเนี่ยแถวนี้แถวนี้เลย มาทำเป็นรั้วถึงเขาได้อยู่รอดปลอดภัย นี่คือสามปี ไผ่ซางหม่นไผ่ดังเขา ลำต้นตรง น่าจะรอดแล้วขณะนี้ ปีหน้าก็รับประทานได้เลย ก็จะลองชิมดู พาเพื่อนๆมาดู ก็ยังคิดว่ายังมีคนที่ยังไม่ได้ปลูกไผ่ซางมณีอีกเยอะแยะเป็นล้านๆนู่นแหละ ในประเทศไทย ของเราก็มีอยู่ต้นเดียวก็ต้องให้เพื่อนๆมาดูด้วย ช่วยดูด้วย เพราะเรามันคนชอบ ชอบปลูก ไผ่ ไผ่ก็มีอยู่สิบกว่าชนิด แต่วันนี้พามาดูเจ้าดารา ไผ่ดังเขา <laughs> ไผ่สางมน สามปีแล้วจ้า เดี๋ยวปีหน้าก็จะ เฉาะ เอาหนอม ไปแกงเลย นะ ปีหน้าจะชิมดูว่ามันสุดยอด หรือไม่ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ ที่บ้านฝนตกไหมล่ะ ถามใครอ่ะ ก็ถามเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แหละ <laughs> ที่ไหนล่ะ ทั่วประเทศไทย ขอให้ท่านจงโชคดี ขอให้เมียนประเมียนประสุรินทร์บ้านฉัน เมียนประเมียนประมีเงินมีเงิน ทุกๆท่าน สวัสดีแตนแตนแตนตาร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 ันมันคือไผ่สางมนจ้าสามปีแล้ว